โหระพาหอมมาก แกงส้มหัวปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว Gossip me again นะอากง ใช่ไหม You say bad thing about me.
No, but I just tell them the truth.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนพาทุกคนมาเดินไดโซะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตูนมาหาซื้อของเข้าบ้าน ใช่ไหมอ่ะ น่ารักเอาไว้ใส่พวกขนมครกเลยเนาะ น่ารักอ่ะ อันนี้ก็ผัก นี่ก็น่ารัก อืม ไม่ใช่ ทุกคนคะวันนี้ตุนซื้อของทั้งหมด 2,850 เยนประมาณนี้นะตุนได้หมูมานะคะในราคาเท่านี้ เดี๋ยวตุนจะแช่ฟรีซแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวตอนเวลาเราจะใช้แล้วเราค่อยมาหั่นทีเดียวตุนจะหั่นแบบแข็งๆเวลาตุนใช้อะตุนจะหั่นแบบแข็งๆแล้วก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็นี่ กุ้ง ลดครึ่งราคานะคะ แซลมอน ถ้าใครเห็นตูนกินแซลมอนกับกุ้งบ่อยคือเป็นของโปรดตูนนะ ทุกคนอย่าว่ากันนะ ตูนส่วนมากตูนจะซื้อของแบบ product ซ้ำๆนะ เพราะเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเนื้ออย่างพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ยตูนจะชอบกิน ถ้าเป็นปลาก็จะชอบกินปลาแซลมอน กุ้ง ปลาหมึกไข่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบเป็น product ซ้ำๆเนาะ อันนี้ก็ปลาแซลมอนนะคะ ครึ่งราคา ปลาแซลมอนนี้คือต้องมีทุกอาทิตย์เลยอะคือกินทุกอาทิตย์จริงๆ คือชอบชอบจริงๆ แล้วก็ นี่นะคะตัวนี้เป็นอูเมะก็คือบ๊วยแต่ตูนจะเอามาทำเป็น บ๊วยดองเป็นแบบบ๊วยดองแบบ บ๊วยดองเค็มอ่ะเค็มเปรี้ยวอ่ะทุกคน เดี๋ยวตูจะลองนะอันนี้ตูจะลองแต่ว่าคุณแม่สามีทำให้ตูแล้ว แต่ตูนะแค่จะซื้อมาลองทำของตูน แล้วก็นี่นะคะน้ำตาลทราย เอามาทำแยมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหลแยม โหลที่อยู่ในไดโซะไม่สามารถทำแยมได้นะคะ ทุกคนเพราะมันไม่ได้รองรับความร้อนขนาดนั้น เราก็ซื้อแบบที่คุณภาพดีขึ้นมาหน่อยนะ ก็นี่ ก็แพงค่าโหลเนี่ยแหละวันเนี้ย แล้วก็ไชเท้า ลดราคาเดี๋ยวตูจะเอามาทำแกงส้ม ตัวนี้เป็น วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็โยเกิร์ต เอามาทำพาเฟ่บิวะนะคะ คุณพ่อบ้าน request เดี๋ยวรอทำแยมบิวะเสร็จเราก็จะมาทำพาเฟ่บิวะกัน แต่ ตัวแยมบิวะตูนน่าจะทำพรุ่งนี้แหละทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า ตูนทำ เมนูอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนตูนเก็บผักหลังบ้านได้มาเพียบเลยนะคะ โหระพาสวยมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ แกงเขียวหวานหรือผัด หน่อไม้ใส่ไก่ใส่โหระพา ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตูนจะทำอะไร ทุกคน อากาศเขา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดู โหระพาตุนเลยช้ำเลยนะคะ ดำเพราะว่าความหนาวนะโหระพา อากาศเขายังเหวี่ยงอยู่ตอนนี้ แกงส้มตุนที่จะทำให้สีสวยก็คือพริกสดผสมกับพริกแห้งนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีหอมแดงก็ใช้หอมแขกแทนนะคะ หอมแขกจะหาซื้อง่ายกว่าทุกคน ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ปั่นได้ ตั้งน้ำนะคะ จากนั้นใส่เครื่องแกง ตุนจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ หอมๆจากสวน นี่นะคะกะปิตุนหมดแล้วเหลือแค่นี้เองนะทุกคน เราต้องไปซื้อเพิ่ม ตุนจะใส่ไชเท้าลงไปเลยนะคะ เพราะไชเท้าเขาค่อนข้างสุกยาก ก็จะให้เขาไปเคี่ยวกับตัวเครื่องแกงนะคะ เมื่อผักสุก ประมาณ 80% ตุนก็จะใส่ปลาเราลงไปเลยนะคะ เมื่อปลาสุกแล้วเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วก็ น้ำตาล ประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งอะทุกคน แล้วก็น้ำปลาประมาณครึ่งทัพพี แล้วตูนก็จะทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแกงเขียวหวานเราต่อ ต่อไปมาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเมนูนี้กันนะทุกคน เพราะเป็นเมนูที่คุณพ่อบ้านเขาชอบ อันนี้ตูนเป็นหัวกะทินะคะจากกล่อง ต่อไปก็ใส่เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ รอบนี้เดี๋ยวตูนจะใส่พริกแกงเผ็ดปนไปด้วยนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขียวหวานตูนมีอยู่แค่ซองเดียว แต่ว่าบ้านใครที่ใส่พริกแกงเขียวหวานผสมกับพริกแกงเผ็ดบ้าง บ้านตูนเป็น แต่บางคนเขาก็ชอบกินแบบเขียว สีเขียวเลยเนาะ แกงเขียวหวานที่แบบสีเขียวอย่างเดียว แต่แบบบางคนแบบพริกแกงเขียวหวานมันไม่เผ็ดไงทุกคน เขาก็เลยต้องใส่แกงเผ็ดบ้านตูนเนี่ยแหละ แค่นี้พอเดี๋ยวคุณพ่อบ้านกินไม่ได้ กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ แต่ตูนจะไม่ชอบให้กะทิแตกมันมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวความมันจากไก่เขาก็ออกนะ ไม่ชอบกินมันมากๆ มันเลี่ยน ใส่ไก่ลงไปนะคะ ระหว่างผัดตูนก็จะทยอยใส่กะทิลงไปทีละน้อย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ตูนจะใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก่อน น้ำตาลไม่ออก ใส่กะทิ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ที่ตูนใส่หน่อไม้บ่อยเพราะว่า มันหาง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็เข้ากับตัวนี้นะคะ ถ้าหน้าร้อนก็จะมีฟักใส่แล้วก็มะเขือนะคะ ปรุงรส เมื่อกี้น้ำตาลแล้วเนาะ น้ำปลา นี่จ้ะ ตูนจะใส่น้ำเพิ่มไปนิดนึง เพราะว่าคุณพ่อบ้านชอบกินแบบที่ไม่ข้นมากนะ จากนั้นเราก็ใส่โหระพาของเราลงไปนะคะ แล้วก็คนเลย โหระพา ฟูเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ของเรา โหระพาหอมมาก แกงส้มหัวปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ทานข้าวกันค่ะทุกคน เมนูวันนี้ก็แกงส้มนะคะ หัวปลาอินทรีย์แล้วก็แกงเขียวหวาน ตอนแรกจะทำไข่ด้วย แต่ก็เดี๋ยวจะมากไป ช่วงนี้ลดน้ำหนัก โอเค ทุกคนทานข้าวกันค่ะ กินข้าวกันค่ะทุกคนย่าซะ
いただきます。
いただきますช้อน ซื้อช้อนกลางมาจากไทยนะคะ ตามจริงอาจจะซื้ออากิ complain ตูนอะซื้อผิด ไม่ได้ซื้อตาหัวม้าลาย ตามจริงตูนต้องซื้อตาหัวม้าลาย เพราะอากิชอบซื้อชอบตาหัวม้าลาย แบ็คโด
うん。美味しいです。
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ちょっとペ。ちょっとペです。ほい。何これ？ Who bought?
ตุน
どこで？
ไดโซเด
うん、when?
Today โอ๊ตเผ็ดสะใจ สะใจมาก
สะใจ お、うん。July around 9. Can you check your schedule?
ไม่มี
Mm, okay.
ทำไมคะ
Mm? You can eat barbecue in Sara.
ทำไมนะ
อุ้ยทำไมนะ
Because BBQ
So I told Chief and Takigawa-san. Oh, Takigawa-san, because Takigawa-san say, oh, please come, Arana, Aki wife, please come, please come. And I say, oh, if she come, maybe she ate almost all meat.
นิสัยไม่ดี You gossip me again นะอากง ใช่ไหม You say bad thing about me.
Not but I just tell them the truth.
The true เหรอ
อืม
โมโหจังเลย
ทำไม
ทำไม you gossip me to other people?
นะ ทุกคนคะตุนขอขอบคุณมากเลยคนที่แบบเป็นลูกค้าตุนที่ซื้อบิวะจากตุนนะ ทุกคนแบบบางคนจองกันข้ามปีเลยอะแบบ จองกันข้ามปีจริงๆนะ มีหลายลูกค้ามีหลายคนเลยที่จองกันข้ามปีเพราะปีที่แล้วก็คือแบบโซเอาไวมากนะคะ แล้วก็อัปเดตข่าวญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือ ใครที่จะมาเที่ยวตอนนี้ญี่ปุ่นเปิดนะตั้งหลังวันที่ 10อะ ก็ ทยอยมากับกรุ๊ปทัวร์นะคะ ต้องขอวีซ่าแล้วก็ มากับกรุ๊ปทัวร์จำกัดนะคะ ต้องขอวีซ่าแล้วก็ ตูนก็ไม่มั่นใจว่ามันมีกฎอะไรบ้างนะ สามารถเข้าไปอ่านในรายละเอียดแบบ สถานทูตหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะทุกคน ก็เป็นผลดีกับ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวนะ เพราะว่าตอนเนี้ยค่าเยนน่ะตกมากเหลือ 100 บาทไทยอะเท่ากับ 25 กว่าๆเยนอะตูจำจุดไม่ได้ 25 จุดเท่าไหร่อะเยนเองอะทุกคน ตกมากตกมากๆนะคะ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนอะยังขึ้น 29 อยู่เลยอะตอนนี้แบบตกลงมากเลยอะแต่เขาบอกว่ามันแต่ว่าเป็นผลดีกับคนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็แลกเงินกันเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยกันในญี่ปุ่นเนาะทุกคนอันนี้เป็นของฝากของคุณเซนเซตูนนะคะ เป็นของคุณครูตูน แพ็กเกจสวยมาก อันนี้เป็นอะไรอะอาคุงแบบเนี้ย
อืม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 
คา รินโด
บูบู かりんとう。
คารินโท เป็นคารินโทตูนไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะมันเป็นแป้งทอด อะไร สักอย่างหนึ่งแต่ว่า
It seems like 芋けんぴ。
ดูทุกคนแพ็กเกจเขาสวยมากเลยอะ แพ็กเกจญี่ปุ่นเขาทำแบบ เขาทำดีจริงๆขอชิม
มาก แพ็กเกจก็สวยมาก
เป็นแป้งทอด เคลือบน้ำตาลข้างนอกนะคะ แต่น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลรสชาเขียว อร่อยดี อร่อยดีทุกคน แต่ว่า
จริงเหรอ
ไม่ใช่แนวตูนเท่าไหร่ <laughs> อร่อยอร่อยแต่ไม่ใช่แนวตูนเท่าไหร่ ตูนไม่ค่อยกินพวกไอเนี้ย ไม่ค่อยกินพวกเคลือบน้ำตาลเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าของโปรดคุณพ่อบ้านเลย คุณพ่อบ้านชอบกิน อะไรแบบนี้ อะไรแบบเนี้ยชอบมาก แบบพวกมันฉาบ มันเคลือบน้ำตาล เผือกหิมะ อะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อบ้านเขาจะชอบ อันนี้เป็น อันนี้ตุนชอบ ชีสเค้กนะคะ ข้างในเป็นครีม อันนี้เป็นชีสเค้กมัทฉะ เป็นมัทฉะหมดเลยอะ ชาเขียวแบบชาเขียว สีเขียวเลยอะ ชาเขียวเข้มมาก อร่อยอันเนี้ย ถ้าใครมาญี่ปุ่นหาซื้อกินกันนะ อันนี้อร่อย อร่อย confirm อร่อย ไอตัวนี้ก็อร่อยนะ ถ้าใครชอบแบบ สไตล์แบบเนี้ย อันนี้ก็อร่อย แต่ว่าตุน ไม่ค่อย <laughs> แล้วเรามากินบิวะกันเมื่อกี้ นั่งกินข้าวอยู่ มีออเดอร์เพิ่มมา 2 กิโล เดี๋ยวหลังกินข้าว เดี๋ยวต้องไปแพ็คต่อ <laughs> ตามจริงอะปิดรับออเดอร์แล้วนะเนี่ย ตามจริงตุนปิดรับออเดอร์แล้วนะ แต่ว่า อันนี้คนรู้จักก็เลย แล้วยังพอมีเหลืออยู่ประมาณ 3 กิโล ก็เลยเปิดรับออเดอร์เพิ่ม ได้มา 2 กิโลก็โอเค นี่นะคะ บิวะ คุณพ่อบ้านกินไปแล้วนะ ก็แกะ หวานหอมอร่อยชื่นใจ ดีใจมากเลยอะที่ลูกค้ารีวิวมาแบบ ตอบรับดีอะ ลูกค้าบอกว่าปีนี้หวานหอมแบบ ดีใจ เพราะว่าตอนแรกอะกลัวมาก กลัวว่าเวลาส่งไปอาจจะช้ำ เพราะว่า เราอะ เก็บเกี่ยวตอนที่เขาสุกจัด 100% เลยอะทุกคน ถ้าเป็นสวนอื่นเขาก็จะสุกประมาณ 80% แล้วก็จะส่งเนาะ ไม่ เพราะว่าเขาเผื่อการขนส่งอะไรพวกนี้ของเขาเนาะ แต่เราอะ 100% อะ เพราะเราอยากให้ลูกค้าได้กินแบบคุณภาพแบบ เหมือนที่เรากินจากต้นอะทุกคน แต่มันก็นั่นแหละเรื่องขนส่งอะ โชคดีที่ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่อากาศลดลง ไม่ได้ร้อนเหมือนก่อนหน้านั้นอะ การขนส่งก็เลยไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้แบบ ก็ถึงมือลูกค้าแบบไม่ช้ำยังดีอยู่คือแบบดีปลื้มมากเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้ตุนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปแพ็คของต่อก่อน โอเคไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ